มาแล้วครับกาชาใหม่ล่าสุดครับกาชา Limited BLOOD VENGEANCE ของเรานะครับนี่เลยการแก้แค้นด้วยเลือดนะฮะ skin ของ SCAR นั่นเองครับมาในรอบนี้ก็คือจะเป็นการการันตีแบบ8ครั้งนะครับสุ่ม8ครั้งเนี่ยได้แน่นอนนะ skin ระดับ Legendary นะครับรอบนี้นะ skin จะคล้ายๆกับ P90 รอบที่แล้วเลยนะครับเอฟเฟกต์การยิงจะแบบคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าของ P90 เนี่ยจะเยอะกว่านะครับเดี๋ยวผมเริ่มสุ่มเลยดีกว่าตอนนี้ผมมีทั้งหมด192ทองนะครับแต่แน่นอนฮะเผื่อดวงดีถ้ามันไม่พอเนี่ยเดี๋ยวไปเพิ่มนะครับแต่ว่าตู้นี้นะที่ผมเคยสุ่มไปก่อนๆนะครับถ้าเราเหมาเลยก็จะอยู่ประมาณ 2,000 ทองแต่จริงๆแล้วมันจะมีเศษๆนิดนึงนะประมาณ 2,080 หรือไม่ก็ 2,100 นะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่มันจะอยู่ประมาณนี้เลยถ้าเราเหมานะฮะต้องบอกงี้เลยนะครับว่าตู้การันตี8ครั้งเนี่ยผมไม่เคยจะดวงดีเลยก็ว่าได้นะครับไม่เคยออกก่อนเลยนะจะต้องเหมาตลอดนะครับตู้แบบนี้ไปเห็นในกลุ่มเขาสุ่มกัน2ทีบ้าง3ทีบ้างออกแล้วครับเห็นแล้วมันก็นะใจร้ายกันเกินโอเคมาครับตอนนี้ก็คือไปเพิ่มมาอีก 2,500 ทองนะครับแต่รอบนี้น่าจะพอแน่นอนนะเพราะว่ายังไงก็เหลือๆแน่นอนฮะแต่ว่าสุ่มไปรอบแรกนี่ก็คือไม่ได้เนอะถ้ามาทรงนี้เหมาแน่นอนผมก็จะข้ามแบบรัวๆเลยแล้วกัน มาดูกันที่ครั้งนี้โอเคบทสรุปคือมันจะต้องแบบนี้ตลอดเลยนะครับหมาเรียบร้อยได้มาแล้วฮะ SCAR Blood Vengeance ของเราใครที่ชอบสีแดงเนี่ยอันนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยผมไม่ทัน SCAR แก๊สพิษหรือว่ามันมา2รอบเนี่ยผมแม่งไม่ทันสักรอบเลยผมว่านี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับเอาละครับแล้วถ้าใครคิดว่า skin สวยๆแบบนี้มันพลาดไม่ได้จริงๆนะครับมองหาร้านเติมเกม Project Bloodstrike เนี่ยผมก็ต้องขอแนะนำนี่เลยครับอยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเองแน่นอนเติมเร็วบริการดีรีวิวแน่นไม่โกงไม่โยนไม่คามุยและที่สำคัญเลยนะครับจดทะเบียนบริษัทเชื่อถือได้ปลอดภัย 100% สนใจเติมเกมทักที่ Facebook Junebiko Shop หรือแอด Line Junebiko Shop ได้เลยครับ skin ของปืน SCAR ที่เป็นปืน meta มาอย่างยาวนานขนาดนี้เนี่ยต้องจัดแล้วว่าเป็น skin ที่สวยเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยก็เล่นแต่ skin สีเขียวๆนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดู skin ของการที่มันเป็นสีแดงหรือว่าการแก้แค้นด้วยเลือดกันบ้างแล้วกันนะครับว่าจะสวยขนาดไหน เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่น SCAR สีแดงของเรานะฮะเล่นแต่สีเขียววันนี้ขอสีแดงบ้างละกันนะครับตรงนี้เหมือนจะมีคนลงเยอะมากเลยนะใช่ไหมผมเห็นล่มแล้ว สวยอะ ด้านบนด้วยปะเนี่ย เดี๋ยวนะคือแบบผมยิงมั่วเลยนะเมื่อกี้ <laughs> ชื่อไม่ได้เปิดไว้ไง เฮ้ย นิดเดียวอะ สวย ซ้ำเลย คือตึกนี้มันเดือดมากนะช่วงนี้ผมมาจะลงตึกนี้บ่อยมากๆเลยแต่ผมว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะไปเล่นพวก map ใหญ่บ้างแล้วกันนะครับก็คือเล่นแต่ map เล็ก map ก่อนนรกซ่อนทมิฬมาก็คือเล่นแต่ map เนี้ย นี่เดี๋ยวผมเปลี่ยนสี skin นิดนึง นี่เฮ้ยมันสวยนะเอาจริงเพื่อนหลบหน่อย เฮ้ย ใช่ปะ ด้านล่างเหรอ เฮ้ยนี่ไงห้องนี้ สวยโอ้โดนหัว <laughs> โดนหัวนี่คือน็อกไวนะครับทุกปืนเลยเอางี้เลยคือทุกปืนนะฮะช่วงนี้คนเขาก็เริ่มเล่นเก่งกันแล้วนะฮะเรายิงกับเขาเนี่ยยืนนิ่งๆนี่หัวแดนแน่นอน RPG จากไหนเนี่ยข้างบนหรือเปล่า ไป skill แล้วขึ้นเลยครับเนี่ย เพื่อนข้างหลังหันมายิงหน่อย สวย โอ้แต่ละคนช่วงนี้คือเจอตึงๆอยู่เนี่ย <laughs> ขนาดผมไม่ค่อยได้แบบมาเล่นลงแรงนะทุกคนเฮ้ย สวย อีกตัวหนึ่งเหรอใช่ปะเนี่ย เรียบร้อยฮะ โอ้เรียบร้อย มันเป็นยังไงเนี่ยมันยิงแต่เพื่อนเนี่ยมันยังไง โอเคเพื่อนเราซ้ำให้แล้วเฮ้ยด้านล่างอย่างเยอะเลย นิดเดียว โอ้โหแล้วผมมาไม่ทันไงคือน็อกหมดแล้วนะตรงนี้ ขึ้นบนเลยนะครับมา โอ้ยผมว่าตึกเดิมที่เราวิ่งออกมาเนี่ยเยอะสุดแล้วนะฝั่งขวานี่ผมว่าเขาน่าจะยิงอยู่ตรงเมืองไกลเลยนะไป เฮ้ยคนว่ะ โอเค ผมปรับภาพเดี๋ยว เหมือนเห็นโนวาอีกตัวหนึ่งนะครับ แย่ละ คือปืนผมมันเป็น SCAR ไงเฮ้ย ต้องล่อมาทางนี้นะครับโอ้เขาตามด้วยไงเอาเลยดีกว่าครับ เรียบร้อยเห็นปะ ยังรอดอยู่คือมันต้องยิงหัวแล้วเหมือนมิสไนใช่ไหมยิงมาจากด้านหลังผมเอ้า แล้วไอ้ปืน MP5 ผมหายไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ ผมเอาไปทิ้งตอนที่ผมเก็บ loadout แน่เลย map เล็กแบบนี้เนี่ยไม่ MP5 ก็ลูกซองแล้วล่ะครับจังหวะนี้เพราะว่าเป็นปืนที่สำคัญมากๆเลยนะครับเวลาเราเล่นใกล้ๆเนี่ยมันต้องมีจริงๆครับด้านล่างเรานะครับน่าจะยิงกับเพื่อนเราอยู่นะ ผมเห็นล่มแล้วเนี่ย ระเบิดไปเลยครับ2ลูก เพื่อนผมโดนซ้ำเรียบร้อยแล้ว มา ต้องตามแล้วครับโอ้โหแล้วคือแบบเขาเป็นซีโร่ด้วยไง ฝั่งนี้ปะเฮ้ยไม่ใช่ เฮ้ยข้างบน เดี๋ยวนะ reload ก่อนอย่าเพิ่งเห็นผมนะ <laughs> อย่างชอบเลยยิงฟรีแบบนี้ เขา คนนี้คือเขากดตายหรือเปล่าไม่แน่ใจนะผมขอเช็คก่อน คือแบบไอ้ kill feed ผมก็ปิดไว้แล้วก็หาไม่เจอ นี่ไง <laughs> เวลาโดนชาร์จเราทำแบบนี้ได้นะคือไม่ต้องรีบฮะรอให้เขามาใกล้ๆแล้วก็ค่อยสไลด์ออกเฮ้ย อีกตัวหนึ่งด้านซ้ายเรา ผมซ้ำก่อนนะ เดี๋ยว ผมหนีก่อนไม่ไหวนะ เฮ้ย สวยดูดิเห็นปะ MP5 มันแบบลูกโคตรไวนะยิงหัวด้วยยิงแบบโคตรไวเลยเมื่อกี้ถ้าแบบมีตัวบินมาชาร์จเราอย่างเงี้ยถ้าเรารู้ว่าเรายิงกลางอากาศไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวนะ เพื่อน อีกตัว สวยมีอีกปะ ผมระแวงเอ้ยด้านหลังผม เนี่ย เรียบร้อยอะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อน นี่ไง สวยอีกตัว วางเป้าให้โดนหัวไว้นะครับเห็นปะเวลาผมยิงเนี่ยมันก็จะน็อกไวมากๆนะถ้าเราวางเป้าให้โดนหัวเนี่ยเดี๋ยวชุบเพื่อนเลยฮะ ถ้าอยู่ด้านล่างครับเฮ้ย แล้วผมเดินติดอะไรไม่รู้นะมีตัวยิงมาด้านหลังด้วยเมื่อกี้ อยู่ไหนเอ่ย ข้างบนปะ สวย ด้านล่างเราเอ้ย ดักได้นะครับมุมนี้เลย เรียบร้อยอะ <laughs> มุมนี้ขี้โกงมากนะเอาจริงๆเวลาที่เราเจอแบบตาม zipline ถ้าเราไม่มั่นใจตัวเองก็ดักดีกว่าไม่ต้องไปชาร์จเขาก็ได้นะ เฮ้ยโอ้โหผมลืม เฮ้ยเสียงเท้าด้านล่างวะ เรียบร้อยตอนนี้ผมไม่ได้ใส่หูฟังด้วยนะแต่ว่าผมดูไอ้สัญลักษณ์รูปเท้าเอานะขึ้นบน มีอีกแล้ว เฮ้ยใช่ผมเลยนี่หว่า เดี๋ยวนะผมเอาปืนก่อน เอากดไม่ติดด้านหลัง ตัวนี้ใช่เลย ตัวนี้นี่หว่า <laughs> ที่ผมได้ยินเสียงข้างบนแล้วก็เขาโดดลงไปนะ มีตัวเกิดใหม่ด้านหน้าเรามาละเอาไง สวยเห็นปะ ยิงโดนหัวน็อกอย่างไวครับ MP5 เดี๋ยวนะ ผมลืมผมจะเล่น SCAR ไม่ใช่หรอตอนนี้แล้วเอา MP5 มา2กระบอกเลยไง ตังค์ไม่พอ เหมือนมีตัวยิงมา จากบนหอไหม เฮ้ย เดี๋ยวนะ ด้านล่างปะ เนี่ย โหแล้วคือยิงไม่น็อกครับมาละ ด้านหลังผม สวย เฮ้ย โอ้โห ด้านหลังผมยิงมา เดี๋ยวนะ แล้วเมื่อกี้ผมปีนไม่ขึ้นด้วยไง แล้วเขาตายวงปะเนี่ย วงมันแรงมากเลยนะเนี่ย เอาเพื่อนมา <laughs> เพื่อนมาเก็บงานนะ เดี๋ยวดู replay ดิ โอ้โห ยิงฟรีเลย แล้วก็ยิงผมไม่โดนด้วย <laughs> ผมก็ปีนไม่ขึ้นนะ โดนยิงเจ็บกะว่าเดี๋ยวจะเข้าวงเลยไง ผมไม่ค่อยอยากวัดนอกวงนะครับ ไปเล่นดักเอาในวงน่าจะดีกว่า แต่ว่า เฮ้ย ผมว่าบนนี้ไม่ work ว่ะ ตรงนี้ เฮ้ย มีปืนปะ เฮ้ย เดี๋ยวมีคนด้วย อ๋อ เอาแล้วเขากันผมเฉยเลย ถ้าเขายิงเนี่ยผมเรียบร้อยแล้วนะ สวย MP5 ด้วยเอ้ย ยิงฟรีจะจัด ผมเอาเลย เรียบร้อย รอดยากครับ ด้านล่างเรา
Double kill.
มาช่วยกัน ไม่ต้องเอาแม่งแล้วโหลดเอา มาช่วยกันก่อนตอนนี้ มาปะ โอเค ไม่ใช่นะครับ น่าจะชั้นล่างเลยอะ ตรงนี้น่าจะไม่มีตัวตาม เดี๋ยวเราดักยิงตรงนี้เลยแล้วครับ เฮ้ย โอ้โห reload พอดี หมดหรือยังฮะ เปลี่ยนปืนได้ เอาจบเลยครับทุกคน โอเค โอ้โห เมื่อกี้เสียงเท้าเยอะมากนะ แสดงว่า ไม่น็อกวงก็โดนเพื่อนเรายิงนะ เพราะว่าเสียงเท้าประมาณ3ตัวได้นะ หรือไม่เขาก็ยิงกันเองแล้วก็แบบยิงกันเองตายหมด ผมนี่ก็คือยิงแค่ตัวเดียวพอโอเคครับทุกคนก็ต้องบอกเลยว่าเป็น skin ที่สวยมากๆเลยนะครับ เป็น skin ที่แบบเฮ้ยถ้าเราไม่มี skin SCAR อยู่เนี่ย ผมว่า skin เนี้ยสวยเลยนะครับ เป็น skin สีแดง แต่ว่าส่วนตัวแล้วเนี่ยต้องบอกงี้ว่าส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยได้ชอบสีแดงขนาดนั้นนะครับ แต่ว่ามีไว้ก็ดีนะ เป็น skin ที่แบบ นักสะสมอะไรประมาณนี้ ถ้าใครสนใจก็ไปจัดกันได้นะครับโอเคครับหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Big Boss ด้วยนะครับ คลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนอีกแล้วครับ เดี๋ยว skin อะไรใหม่ๆมาเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะลงคลิปสุ่มหรือว่ารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ